โอ้เห็นหน้าเราดำมาก สวัสดีค่ะทุกคน
ออกไปว่า เราก็เพิ่งกลับ มาช่วยเธอแล้วเนี่ยฉันก็ไม่ได้อะไรสักบาท
แล้วจมอยู่เมื่อกี้เนี่ย
ไป ไปกันเลยว่า ค่ะก็ไม่เป็นไรค่ะ วันหลังจะได้ไม่ต้องมาซื้อของเธอว่าไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรหลังกัน อ่ะสมมติถ้าข่อยพิการทำมู่ข่อยคือว่าคิดว่าข่อยเมื่อ
แล้วจมไปอยู่เมื่อกี้ เห็นเขาอยู่นี่ก็สิเห็นเขาขายของมั้งก็เลยแบบ
บอข่อยบ่มาก
สวัสดีจ้า
ข่อยมาก
สวัสดีจ้ามาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องบุ้งกี๋ เที่ยวไปกินไปไทยลาวนะคะ ตอนนี้เราอยู่ เราอยู่พัทยานะคะ ทุกคนเรายังไม่มีตังไปลาวนะทุกคนนะ วันนี้ก็มาช่วยน้องขายของอีกเหมือนเดิมนะ ใกล้ๆหน้าบ้านเรา โอ้ดูฟ้าพัทยาฝั่งโน้นฝั่งข้างนอกนะคะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ มาเหมือนเดิม ตันหยงบาร์บีคิว หมูไก่ ห้าบาท ไม้ละห้าบาท อยู่ที่ซอย พัทอยู่ซอยเนินนะคะ ซอยเนินพระหวาน ร้านอยู่ปากซอย มาบยายเลียสี่สิบสามนะทุกคน เลิกงานกันหรือยังทุกคน นี่ เราอยู่นี่เลยนะทุกคนนะ ช่วงนี้ เงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจตัวเองอ่ะทุกคน สวัสดีค่ะ รับชมจากไหนเม้นมาได้นะคะ เงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจตัวเองอ่ะ ลมหายใจแบบ <gasps> สิมีผู้ใดจอดแวบ่สูหนนะ นี่นะคะ บาร์บีคิวห้าบาทนะทุกคนนะบาร์บีคิวหมู วันนี้ทำแต่หมูนะคะ ทุกคนเพราะว่าไก่ลูกค้าไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ต้องดูหน้าโปรไฟล์เขาสิ บาร์บีคิวหมูนะทุกคนนะนี่ไม้ละห้าบาท อยู่ใกล้ถนนเสียงก็จะดังนิดนึงนะทุกคนนะ เสียงก็จะดังนิดนึง วันนี้เราจะไลฟ์แค่สิบนาทีนะทุกคนนะ วันนี้เราจะไลฟ์แค่สิบนาทีนะคะบาร์บีคิวหมูค่ะบาร์บีคิวหมูนะคะ อยู่ที่ปากซอย ปากซอยมาบยายเลียสี่สิบสามนะทุกคน ปากซอยมาบยายเลียสี่สิบสามอยู่ซอยเนินแวะมาหาเราได้นะคะ นี่เลยอนามัยหนองสมอมาอยู่ตรงร้านไข่นะทุกคนนะ อยู่ตรงร้านไข่ฝั่งเดียวกันกับร้านเค้กโฮมมดฝั่งเดียวกันกับครัวหนองสมอ แวะมาอุดหนุนเราได้นะคะ ปิดร้านไข่แล้วก็มา อาชีพเสริมอีกอย่างหนึ่งก็คือทำบาร์บีคิวนะคะ สวัสดีค่ะสิบสองท่านนะคะ นี่ค่ะบาร์บีคิวไม้ละห้าบาท วันนี้เราประเดิมเตาไปแล้วนะ ช่วงนี้เงียบมากเลย ทุกคนวันนี้เงียบ เงียบจริงๆนะทุกคนเงียบจนแบบไม่รู้จะเงียบยังไงแล้วอ่ะนะทุกคนนะ เงียบมากเลยอ่ะ หรือว่ามันจะเข้าช่วงปีใหม่ คนเขาเลยไม่ใช้ตังค์แล้วหรือยังไง แต่ว่ารถก็ยังเยอะอยู่นะทุกคนนะ แถวซอยบ้านเรานี่ก็มีหลายอย่างนะทุกคนฝั่งนู้นก็จะเป็นบาร์นะทุกคนนะนั่นเป็นบาร์ แล้วฝั่งตรงนู้นก็จะเป็นร้านกาลาซิโนบ่โคขุน โคขุนพลยังคำพัทยานี่ก็จะเป็นร้านเค้กนะร้านก็เป็นครัวหนองสมอ เออนะคะ ทุกคนแล้วก็จะเป็นร้านขายของชำเนี่ย แต่ว่าฝั่งฝั่งข้างข้างล่างเราเนี่ยมันจะเงียบเร็ว คือสักประมาณทุ่มทุ่มครึ่งเนี่ยทำของขายนี่คือจะแบบ แบบเงียบแล้วนะทุกคนก็จะไม่ค่อยมีรถแล้วคนเขาจะไปกินอยู่ข้างบนตรงตลาดตลาดอะไรนะทาวทาวหนู ตลาด เออหน้าปากซอยเนินนะทุกคนเขาจะมีตลาดอะไรไม่รู้อะอะไร ตลาดไชน่าทาวน์ซอยเนินบอกหรืออะไรประมาณนี้แหละ เออเขาก็จะมีตลาดอยู่ประมาณนี้นะทุกคนนะ นี่ค่ะ นี่ เราก็จะ เราก็จะมาช่วยน้องเขาขายบาร์บีคิวก็จะมายืนเรียกลูกค้าอยู่นี่แหละ นะทุกคนนะส่วนร้านเราอยู่ตรงนู้น เมื่อวานเราก็พาไปดูร้านเราแล้วว่าเราทำอะไรมั่งนะทุกคนนะทำร้านซักรีดด้วยนะทุกคนนะ อันไปดูกันว่าวันนี้เราทำอะไร วันนี้เราทำดอกกุหลาบตูมเสร็จแล้วนะคะทำดอกกุหลาบตูมเสร็จแล้ว อันนี้เป็นกุหลาบตูมนะ นี่กุหลาบตูม กุหลาบตูมนะทุกคนทำกุหลาบตูมไว้เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะกุหลาบตูม ทำเสร็จแล้วนะรอไว้ขายอย่างเดียวนะคะ นี่เลย วันนี้เราจะไม่ไลฟ์นานนะทุกคนนะเราจะไม่ไลฟ์นานนะทุกคนนะ นี่เราจะไม่ไลฟ์นานเราแค่มาแบบเออ มาช่วยน้องเขาขายของนิดนึง นะคะเพราะว่าถ้าเราไปไลฟ์ทางช่องต่อตอนะมันไม่มีคนดู เออคนแบบว่าเราไม่ใช่ช่องใหญ่เนาะเราไม่ใช่แบบ ดังๆผู้ติดตามเราก็ไม่เยอะมันก็ไม่มีไม่ไม่ไม่มีคนดูเยอะนะทุกคนนะ อันเนี้ยใน YouTube อ่ะ มีคนมาดูเราเจ็ดคนเราก็ดีใจแล้วนะคะทุกคน สำหรับใครที่เข้ามาดูเราก็ดีใจแล้วนะคะ นี่นะคะ เนี่ย เออวันนี้ก็เป็นอากาศแปลกๆอยู่นะเออเมื่อวานเห็นเขา เห็นในเพจพัทยาพัทยาทอล์กนะทุกคนพัทยาเขาบอกว่า เห็นมีโดรนบินแต่เราไม่ได้สังเกตนะบ้านเรามีโดรนไหมซอยบ้านเรา คือไม่แน่ใจว่าเขาสั่งห้ามบินโดรนหรือเปล่าในเขตเราเนี่ยนะทุกคนนะแต่ว่าก็เพื่อความปลอดภัยอะเนาะคนเขาก็มีแจ้งมีอะไรไปมั่งนะคะเขาก็คงไม่อยากให้บินโดรนนะเพราะว่า เพราะว่าช่วงนี้มันก็แบบ กระแส ไม่ใช่เพื่อนบ้านนะเอออย่าไปเรียกว่าเพื่อนบ้านเลย นะไม่น่ารักเราก็ไม่อยากจะคบค้าสมาคมเออก็กลัวเขาจะบินอะไรเข้ามานะทุกคน นี่นะคะทุกคนร้านตันหยงหมูกระทะ ขี้เหล้ามาแล้วหยง เมื่อคืนขี้เหล้ามาเกือบตีสองถือด่าเลย นี่ค่ะตันหยง ฮะ แล้วก็ไปเฮ็ดได้อะล่ะบอ หน้าน่ะต้องตื่นมาเปิดประตูให้เล่าง่าย ก็เลยจม ล็อกบานี่เปิดมันมีแมวมันเปิดแมวมันโดดออก มันเดิดเนี่ยมันขึ้นมันก็สีนี่ นี่นะคะ นี่ซอยเนินพลับหวานแวะมาหาเราหน่อยนะคะทุกคนบาร์บีคิววันนี้ เงียบเหงาเศร้าส้อย เงียบเหงาเศร้าส้อย มาช่วยอุดหนุนเราก่อนก่อนที่ทุนเราจะหมดนะคะทุกคนถ้าทุนเราหมดนี่เราไม่ขายแล้วจะมาอยากกินทีหลังไม่ได้นะใครอยู่ซอยเนิน
นี้กรุณามากับฉันตอนเช้านะจ๊ะ
<laughs> เออ เออ สวัสดียี่สิบคนค่ะ
ของใหม่
ฮะ ฮะนายยูนายยู นายยูเมื่อวานก็มียอดคนดูอยู่สามร้อยแปดสิบเอ็ดครั้งเราก็ดีใจมากแล้วนะทุกคนวันนี้เราจะไม่ไลฟ์นานนะทุกคนนะเพราะว่า เพราะว่าเราเดี๋ยวไลฟ์นานไปทุกคนจะเบื่อนะทุกคนนะก็อยู่ประมาณนี้ นี่นะคะซอยเนินพระหวานนะทุกคนอันนี้ซอยเนินพระหวานพัทยานะคะทุกคน นี่ เฮ้ยรถวิ่ง รถวิ่งเยอะมาก รถวิ่งเยอะมากนะทุกคนซอยเนินพลับหวาน นี่ค่ะบาร์บีคิวห้าบาทยังมีกินนะทุกคนนะ กำลัง คิดอยู่กับน้องว่าเรา เราไปลงถ้าไปตลาดเราก็ต้องเสียค่าที่เนาะ เออ นี่ หาออเดอร์มาดิบอกคุณสาหาออเดอร์มา หาออเดอร์มาจะได้กลับบ้านเร็วทุกคนนะน้องเขาก็ขาย ขายอยู่นี่ นี่
ตลาดอะไรร้านเขาทุ่มครึ่งแล้วตลาดต้อง
ตลาดก็ไหว้พอดี อ๋อ โอ้ง่วงเหงาหาวนอนโอ้ย เจอน้องคนรู้จักพนักงาน นี่นะทุกคนนะ
นี้จะไปสระผมป้าไปชวนไปสระผมป้า
โอ้โหเสียงลูกเราร้องนกนะคะทุกคนเสียงนกเราร้อง บาร์บีคิวห้าบาทนะคะ ดูฟ้าข้างนอกก่อน ฟ้าข้างนอกคือ ฟ้าข้างนอกฝั่งทะเลนะทุกคนนู่นพัทยากลาง ทะลุไปฝั่งฝั่งตรงนู้นก็เป็นพัทยากลางนะทุกคนนะ ทะลุไปนู่นเลย ขอบคุณนะคะที่รับชมจ้า โอเคจ้ะวันนี้เราจะไลฟ์แค่สิบนาทีนะคะ เพราะว่าเมื่อวานเราไลฟ์ไปนานไปนะคะกลัวทุกคนจะเบื่อนะ ไว้เดี๋ยวมาดูกันว่าปีใหม่เราจะไปไหนไหมนะทุกคนนะไม่แน่ใจว่าปีใหม่ปีนี้เราจะได้ไป กางเต็นท์หรือเปล่าเนาะปีที่แล้ว ปีที่แล้วเราไปที่ขุนเขาและแมวเหมียวสองคืน แล้วก็ไปนอนที่แคมปิ้งอินโฮมนะคะ ทุกคนนะ เราไปนอนที่ขุนเขาและแมวเหมียว แล้วก็แคมปิ้งอินโฮมเราไปกันสามคืนสี่คืนเลยนะ ปีใหม่นะตอนต้นปี แต่ยังไม่แน่ใจว่าปีนี้จะได้ไปไหมกำลังหาที่อยู่ว่าจะมีที่ให้เราไปไหมนะทุกคนนะ ถ้าไปเราอาจจะได้เก็บภาพบรรยากาศลานกลางเต็นท์มาฝากอีกนะคะ ทุกคนนะ โอเคสำหรับไลฟ์นี้นะทุกคนสิบนาทีแล้วนะคะ ต้องขอลงไลฟ์เลยนะคะ ยังมีผู้รับชมอยู่เลยนะคะ ทุกคนขอบคุณมากๆค่ะสำหรับ
เส้นในเหมือนชัดมากเลย
ฮะ สำหรับไลฟ์นี้ก็แค่นี้นะคะ ทุกคนค่ะใครอยู่ซอยเนินพัทยาก็ฝากมาอุดหนุนนะคะ อุดหนุนเอ่อตันหยงบาร์บีคิวนะคะ ไม้ละห้าบาทนะคะ ทุกคนฝากมาอุดหนุนเราด้วยนะคะ สำหรับไลฟ์นี้ก็แค่นี้ละค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ